สวัสดีค่ะ วันนี้มาพาเพื่อนๆทำบราวนี่แครกเกอร์นะคะ เห็นช่วงนี้เขาฮิตกันไม่เลิกเลย ก็เลยรู้สึกแบบ เอ๊ะ ลองทำบ้างดีกว่านะคะ ก็เดี๋ยวจะเริ่มกันเลยที่ตัวบราวนี่ก่อนนะคะ เมย์จะใช้เป็นเนยสด ใช้เป็นมาการีนหรือว่าน้ำมันก็ได้นะ อันนี้ก็จะเป็นเนยกับช็อกโกแลตนำไปละลาย ซึ่งเมย์ใช้ไมโครเวฟนะคะ ก็เอาไปเข้าไมโครเวฟนาทีหนึ่ง แล้วก็เขาก็จะละลายละ เมย์ก็จะมาคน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 ให้มันแบบ mix รวมกัน แล้วก็วางพักไว้ก่อนนะคะ ในจุดนี้เนาะ พอเขาละลายดีกันแล้วเนาะ ทีนี้ส่วนต่อไปก็จะเป็นส่วนของน้ำตาล ใช้น้ำตาลที่แบบปั่นละเอียดละเอียดนะเลยนะคะ เพราะว่าตรงนี้สำคัญนะ น้ำตาลกับไข่ เราต้องตีจนน้ำตาลละลายหมดนะ ถ้าน้ำตาลไม่ละลายมันอาจจะไม่ขึ้นฟิล์ม หน้ามันจะไม่สวย ตรงนี้สำคัญ เพราะฉะนั้นต้องคนน้ำตาลกับไข่ให้น้ำตาลละลายนะคะ แล้วก็ใส่กลิ่น ไม่ใส่เป็นกลิ่นวานิลา แล้วก็เกลือนิดหน่อยนะ ก็ไม่ได้ชั่งนะ เกลือก็คือแบบแค่หยอดลงไป แล้วก็ผสมมิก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 เข้าด้วยกันนะคะ บราวนี่ก็สูตรจะอยู่ที่คำบรรยายใต้คลิป เพื่อนๆไปดูสูตรตรงใต้ข้างใต้ได้ อันนี้เมย์ไม่ได้ทำเยอะมากเนาะ อือฮึ ก็ทำให้ลูกทาน แล้วก็ถ้าเหลือก็อาจจะเอาไปขายบ้างนิดหน่อยนะคะ โอเค ตรงนี้พอเราผสมเข้ากันดีแล้วนะคะ เราก็จะใส่ส่วนของช็อกโกแลตกับส่วนของเนยที่ละลายไว้ก่อนหน้านั้น ซึ่งเมย์บอกแล้วเนาะว่าถ้าไม่มีเนยสดใช้เป็นมาการีนละลายแทน หรือใช้เป็นน้ำมันพืชแทนก็ได้นะ เอาสิ่งที่เรามีนะ ช็อกโกแลตใช้เป็น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ หรือว่าจะเป็นแบบ compound ก็ได้ได้เหมือนกัน อันนี้เมย์ใช้เป็นช็อกโกแลต เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ โอเค ต่อไปจะเป็นส่วนของแป้งนะ ใช้เป็นแป้งอเนกประสงค์นะคะ ยี่ห้อใดก็ได้ที่เพื่อนๆมี อันนี้เมย์ใช้ตาว่าวสีฟ้านะ ก็ ร่อนก่อนทีนึง แล้วก็ mix เขาเข้าด้วยกันนะคะ เสร็จแล้วพอหลังจากขั้นตอนนี้เสร็จก็จะเป็นส่วนของผงโกโก้นะคะ ก็ใช้ยี่ห้อใดก็ได้ที่เพื่อนชอบหรือมี อันนี้เมย์ใช้เป็นของยี่ห้อ ยี่ห้ออะไรจำไม่ได้ อ๋อ นึกออกแล้ว โกโก้ใช้ยี่ห้อทิวลิปจ้า โอเค ก็หลังจากที่ ผสมทุกอย่างเข้าด้วยกันนะ ก็คนคนคนเข้ากันให้ดีเลยนะคะ น้องก็จะมีความ ขึ้นเงา มันวาว เร็วๆหน่อย ตอนที่มันยังแบบ คนเสร็จใหม่ๆก็จะยังมีความเหลวนิดนึง ตรงเนี้ยเพื่อนสามารถใช้แบบว่าเอาไป หยอดใส่แครกเกอร์ได้เลยนะ คือถ้า แครกเกอร์ยี่ห้อใดก็ได้เนาะที่หาได้ ทีนี้เซเว่นแถวบ้านเมย์มียี่ห้อนี้ยี่ห้อเดียวก็ใช้ยี่ห้อนี้แหละจ้ะ ถ้ามีสกู๊ปก็ใช้สกู๊ปตักหยอดก็ได้นะ แต่ทีนี้เมย์ลองเอาสกู๊ปตักหยอดแล้วเมย์รู้สึกว่ามันมันมันเยอะมันเยอะไป ก็เลยตอนหลังก็เลยใช้วิธีเอาบราวนี่ใส่ถุงบีบแทนจ้ะ แล้วก็นำมาตัดแล้วก็บีบนะ อันนี้เมย์รู้สึกว่าค่อนข้าง control ควบคุมได้ง่ายง่ายกว่าใช้สกู๊ปนิดนึง เพราะว่าสกู๊ปไม่อาจจะใหญ่ไปหรืออะไรอย่างเงี้ย พอตักสกู๊ปใส่แล้วรู้สึกว่ามันมันเยอะเกินอะไรเงี้ย ทีนี้ใช้ถุงบีบก็โอเคนะ ถุงบีบแล้วก็บีบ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 เสร็จเรียบร้อยปุ๊บเราก็นำมาตกแต่งก่อนที่จะไปอบนะ อบที่ไฟหนึ่งร้อยห้าสิบองศา สิบห้านาทีนะ อย่าใช้ไฟแรงนะ เพราะถ้าใช้ไฟแรงก็จะฟิล์มพังเช่นกันนะคะ ต้องใช้ไฟอ่อนๆนะ หนึ่งร้อยห้าสิบองศา สิบห้านาที เท่านั้นเอง เรียบร้อยเสร็จแล้ว พร้อมรับประทาน พร้อมเสิร์ฟ พร้อมขาย พร้อมกินนะคะ นี้ทำให้ลูกกินนะคะ ก็ไปลองทำกันดูนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ถ้าทำได้หรือไม่ได้ยังไงก็มาบอกกันด้วยนะ บ๊ายบายสำหรับคลิปนี้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ